สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2567 นะครับ ข้อแรกมาดูกันที่ราคาทองคำนะครับตลาดปิดเมื่อวานนี้นะครับตลาดทองคำปิดลบวันนี้นะครับเนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับอายุ 10 ปี ดีดตัวขึ้นเหนือระดับ 3.8% ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก 6 สกุลในตะกร้าเงินนะครับปรับตัวขึ้นราวๆ 0.27% เมื่อคืนนี้ การแข็งค่าของ ดอลลาร์นะครับจะส่งผลให้ทองคำซึ่งกำหนดราคาเป็นดอลลาร์นั้นมีราคาที่ไม่น่าดึงดูดใจนะครับสำหรับนักลงทุนที่ถือครองสกุลเงินอื่นๆ ส่วนการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับจะเพิ่มต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำเนื่องจากราคาทองคำนะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย นักลงทุนนะครับยังมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะครับ ช่วยให้ราคาทองคำเนี่ยอาจปรับตัวสูงขึ้น นอกจากนี้นะครับความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะอาจจะทำให้ทองคำน่าดึงดูดมากขึ้นในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ปัจจัยเหล่านี้นะครับก็จะช่วยหนุนราคาทองคำให้พุ่งขึ้นแต่ระดับ 2,500 ดอลลาร์ได้ครับ ถัดมานะครับก็ไปกันที่น้ำมันดิบ WTI กันนะครับวันนี้ก็ปิดบวกนะฮะโดยได้รับแรงหนุนจากการที่คาดการณ์ว่า สถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะจะส่งผลให้เกิดสภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัว และตลาดนะครับยังได้ปัจจัยบวกหลังจากสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของ รัฐบาลสหรัฐนะ EIA นะครับ ออกมารายงานนะครับเมื่อวานนี้ว่าสต็อกน้ำมันดิบทั่วโลกปรับตัวลดลงราวๆ 400,000 บาร์เรลต่อวันนะครับในช่วงครึ่งแรกของปี 2567 และคาดว่าสต็อกน้ำมันดิบนะครับจะปรับตัวลง 800,000 บาร์เรลต่อวันในช่วงครึ่งหลังของปี 2567 ครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันเบรนท์ปรับตัวลงแต่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมและราคาน้ำมันดิบ WTI นะครับก็ลดลงแต่ระดับต่ำสุด นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐนะครับ ถัดมาครับก็ไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์นะครับปิดที่ 38,997 นะครับก็เพิ่มขึ้นราวๆ 294 จุดนะฮะเนื่องจากการแสดงความเห็นเชิงบวกของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับมุมมองที่ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนกรกฎาคมของสหรัฐที่ขยายตัวต่ำกว่าคาดนั้นหมายถึงเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่สภาวะถดถอยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่เฟดก็ได้สนับสนุนให้คณะกรรมการเฟดนะครับเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อหลีกเลี่ยงผลลัพธ์ดังกล่าวนะครับ ทำให้นักลงทุนนะครับก็เริ่มคลายความกังวลวิตกเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ส่วนเครื่องมือ Fed Watch Tool นะของ CME เนี่ยก็บอกว่าขณะนี้นะครับนักลงทุนให้น้ำหนัก 75% นะครับที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% นะแล้วก็ให้น้ำหนัก 25% นะครับที่เฟดจะปรับลดเพียง 0.25% ในการประชุมวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน ปี 67 นี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะมีข่าวตามตารางช่วงเวลา สามทุ่มครึ่ง นะครับก็เป็นการประกาศสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะคาดว่าน้ำมันดิบจะมีสต็อกมากขึ้นนะครับช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันมีความผันผวนได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เทรดน้ำมันนะครับก็ใช้ความระมัดระวังในการเทรดนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่การวิเคราะห์ทางเทคนิคกันนะครับเริ่มจากทองคำนะครับ วันนี้ทองคำก็ติดแนวต้านนะครับช่วงประมาณ 2,420 นะครับที่ให้ไว้วันนี้นะประมาณ 2,420 จนถึงประมาณ 2,430 กรอบนี้นะครับค่อนข้างที่น่าสนใจแต่ว่าราคาเนี่ย ไม่สามารถที่จะขึ้นผ่านไปได้นะแล้วก็หลุดแนวรับนะครับต่ำกว่า 2,390 อีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งแนวนี้นะครับก็ได้มีการเทสไปแล้ว1รอบด้วยนะครับคาดว่าเนี่ยอาจจะยังคงไซด์เวย์ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับซึ่งแนวรับตอนนี้เนี่ย ด้านล่างสุดเลยนะครับจะอยู่ที่ 2,365 จนถึง 2,352 นะครับ กรอบนี้นี่เป็นกรอบสวิงหลักนะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังไม่สามารถทำลายลงนี้ได้นะครับราคาก็ยังไม่ลงต่อนะครับอาจจะเป็นไซด์เวย์กรอบกว้างๆนี้นะครับอาจจะยังไซด์เวย์ต่อไปนะครับ ส่วน วันนี้นะครับในกรอบที่เราจะเทรดแนวรับแนวต้านนะครับอาจจะมองที่แนวรับราวๆ 2,377 นะครับ ถ้าเกิดว่าแนวนี้เนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาเราสามารถจะเทรดฝั่ง buy ได้ แล้วถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยขึ้นไปนะครับเหนือ 2,402 ได้นะครับอาจจะปรับตัวขึ้นไปแนวต้านนี้ก็คือช่วง 2,420 ถึง 2,430 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านเราก็จะเทรดอยู่ในกรอบราคาช่วงนี้ก่อนนะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบ WTI กันนะครับก็คือตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยได้ลงไปทดสอบแนว demand ด้านล่างช่วง 71.28 จนถึง 70.03 ในกรอบนี้นะครับ ราคาก็ทดสอบแล้วยังไม่สามารถที่จะหลุดไปได้แล้วก็ขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณ 73.8 จนถึง 74.37 นะกรอบนี้ก็เป็นแนวต้านล่าสุดที่ราคาได้ทำเอาไว้อาจจะเป็นไซด์เวย์นะครับในกรอบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ราคาขึ้นมาทะลุแนวต้าน 74.44 ได้นะ จะขึ้นไปต่อที่ 75.7 จนถึงราวๆ 76.45 นะครับก็เป็นกรอบแนวต้าน 2 ระดับนะส่วนแนวรับยังให้กรอบเดิมนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุด 70.03 ลงไปนะครับก็อาจจะยัง มีการปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับ ถัดมานะครับก็ดัชนีดาวโจนส์นะครับ ก็จะเห็นว่าราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ราคาได้มีแรงขายทุบลงมานะ แต่ราคาก็ยังไม่ได้ทำนิวโลเช่นเดียวกัน ก็อาจจะเป็นไซด์เวย์เช่นเดียวกันครับ ทีนี้แนวรับแนวต้านที่จะให้สำหรับวันนี้ก็คือ ถ้าแนวต้านปัจจุบันก็คือช่วง 39,390 จนถึงประมาณ 39,546 นะครับ สามารถที่จะทะลุขึ้นผ่านไปได้นะครับ อาจจะขึ้นไปถึง 39,730 จนถึง 39,937 นะครับ ก็จะเป็นกรอบแนวต้านถัดไปนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ส่วนแนวรับนะครับ ก็ยังคงให้แนวรับเดิมที่ 38,397 นะครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุดแนวรับนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ โอเคครับ สำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ